ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชม คลิปให้อาหาร ลูกแมวนะครับที่เป็นอาหารเปียก
ลูกแมว
อาหารเปียก
ลูกแมวลูกแมว
ลูกแมว
สามตัวชื่อเอ่อ
คิดเท่นเขาเขาเขาเรียกอะไรเนี่ย ลี ลีกาลอส
ลูกตลอด
ลีกาลอส สำหรับลูกแมว หลังหย่านมขึ้นไป
ลูกลูกแมวตั้งชื่อแล้วเงินทองนิน
เป็น อาหารเปียกทำทำมาจากอะไรเนี่ยทูน่าเหรอ
นา
ทำมาจากทูน่า
อาหารเม็ดโรยหน่อย
โอ้โห มีคุณค่าทางอาหารเยอะแยะเลยครับสำหรับลูกแมวนะครับ ตอนนี้เราจะฉีกให้สองซองนะซองเท่าไหร่ไม่รู้
ตั้งอาหารเม็ดโรยเลย
สิบกว่าบาทสิบเก้ายี่
ซอง สิบเก้ายี่สิบประมาณนะ เสร็จแล้วเราก็มีอาหาร
อาหารเม็ดโรยตรงกลางเลย
เม็ดโรยตรงกลางด้วย
เพื่อให้คุณคุณกับอาหารเม็ดด้วย
อาหารเม็ด เพื่อให้ลูกแมวคุ้นกับอาหารเม็ดนะครับ เราจะได้ กินอาหารเม็ดได้ด้วย นะครับโรยที่อยู่ตรงกลาง
อันนี้พอละ
แมว แมวมาเลยเนี่ยโหอาหารแมวเนี่ยเห็นไหม เขาจะวิ่งมากินเลยทีนี้ตอน
มามาลูกมาแล้วมามา
ตอนตอนนี้เราให้อาหารแมวออกมาเล่นด้านนอกแล้วนะครับเห็นไหม
มามามา มามาอ่า กินกันแล้ว
อ๋อเขาจะกินโหรสชาติกลิ่นหอมอร่อยเลย
กินแบบอร่อยอร่อย กินแบบอร่อยอร่อย
ครับอืมอาหาร
เขากินแบบอร่อยอร่อยไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ
ลูกแมว ตัวนี้ ตัวนี้ไม่หิวเหรอ
นะ มันมันชอบกินที่หลังเขาเนี่ยมันกินที่หลังเขาเลย
อืม ให้เพื่อนกินก่อน
ไอ้เพื่อนกินก่อนมันไม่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 สนใจแล้ว
นี่ครับ เราจะกินอาหารเปียกก่อน
มันถือว่ามียังไงก็มีกิน
<laughs> ไม่รีบไม่รีบวะ
ไม่แย่กันไม่รีบไม่รีบ
เล่นก่อน
ถือว่ายังไงก็มีกินไงไม่รีบเดี๋ยวก็มันต้องกินก็ทำเป็นท่าทางเนี่ย
เออ นี่ เห็นไหม ตัวนี้ตัวตัวนี้บอกว่าไม่รีบเออกินทีหลังก็ได้กินไม่หมดหรอกว่างั้น
เออ เนี่ย เนี่ยสีเงินเนี่ยสีเงินเนี่ย
<laughs>
สีเงินก็เล่นเล่นท่าเล่นทางนะเอากินแล้วครับกินแล้วไหม
อ้าวมาแล้ว
เขามีเล่นท่าเล่นทางนะสีเงิน
อันนี้ อือหือ เขารู้แล้วตอนนี้เริ่มรู้แล้วเรียกมากินกินเลยนะ
อ่าเริ่มรู้แล้วกินแล้ว
ตอนนี้ให้ลูกแมวออกมาเล่นข้างนอกแล้ว
อาหารเม็ดอาหารเม็ดก็ชอบนะอาหารเม็ดก็ชอบกินเม็ดเล็กนะ
ครับ ชอบกินใช่ไหม
ชอบกินอาหารเม็ด
ตอนนี้ลูกแมวมีฟันแล้ว
เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็จะชอบกินอาหารเม็ดเม็ดเล็กๆอาหารอาหารเม็ดอ่ะ
ครับอืม
ไอ้มันชักจะเบื่อพวกอาหารพวกนี้แล้วนะ
อาหารไหนอาหาร
อาหารเหลวอาหารอะไรเนี่ย
เหลวอาหารเปียกเนี่ย
อาหารเปียก
อ๋อ
แต่บางตัวก็ชอบอาหารเปียก
มันมันมันติด
บางคนก็ชอบอาหารเม็ดกิน
มันมันติดเหงือกแล้วหมด
ไม่ติดอ่ะไม่ติด
อาหารเม็ดมันก็กินเหรอ
กิน
มันมันต้องให้มันมีฟันเยอะๆก่อน
แต่ต้องเม็ดเล็กหน่อยนะ อย่าเม็ดใหญ่ๆ
เออนี่เห็นไหมกินแบบอร่อยอร่อยเลย
เช้ามาเช้ามานะแม่มันนะกินอาหารเม็ดเนี่ยตีสี่คือกินละ
อืม ครับ ครับ อืม กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
กินแบบอะไรอร่อย
ครับ
อร่อยเหาะเลยกินแบบอร่อยเหาะเลย
อืม ต้องซื้อมาไว้เยอะๆหน่อย เนี่ยกินอย่างอร่อยอร่อยน้ำให้ด้วยไหมหรือว่าให้เขากินหมดก่อน อืม
ตอนนี้ถอยถอยไปนู่นมันมองมอง
มันระแวง
มันระแวงไง
ไม่ต้องระแวงกินเลยกินเลย
มันไม่กินอ่ะมันไม่กินถ้าปล่อยมันมันระแวงไม่กินแล้ว
กินเลย
ระแวง
อ้าวหิวน้ำต้องใช้หิวน้ำมั้ง
<coughs> มันระแวงไง ระแวงคน
ก็เอาน้ำมา มันหิวน้ำแล้ว
เดี๋ยวมันก็เดินเข้าไปเองอะ
ฮะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปเอง
<laughs> มันไม่มันไม่เดินหิวน้ำเลย นั่นนั่นนั่นหิวน้ำเร็วกินน้ำเลย กินน้ำก่อน อ่ากินน้ำแล้วกินน้ำก่อนค่อยกินต่อ นี่ครับอาหาร เปียก กับอาหาร แห้งนะครับให้ลูกแมวกิน เพื่อที่เขาจะได้คุ้นเคยนะครับก็กินแบบอร่อยเลย ครับ
สี่สิบบาทกิน ไข่ลืมลูก เดี๋ยวหกโมงขายเริ่ม
นี่หนูหนูอิ่มเหรอ
หาน้ำก่อนก็คือ
สองตัวนี่อิ่มเหรอ อิ่มเหรอเอาน้ำไม่กินแล้วเนี่ย เอาน้ำออกมาให้ อ้าววิ่งหนีไปไหน <laughs> วิ่งหนีไปไหนแล้ว วิ่งหนีไปไหนแล้ว นี่เอามากินต่อแล้ว <laughs> ตัวดำ วิ่งหนีไปไหนแล้วค่อนข้างจะตื่นตระหนกขี้กลัวนะ ครับ หมดแล้วครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ